ทำวัตรเช้า ถวายการบูชา มกุฏพันธนเจดีย์ สถานที่ถวายพระเพลิงพุทธสรีระแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอท่านที่ได้รับชมรับฟังได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับ Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ
sirasā
namāmi.
โย โส สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหิ ตะมะหัง ธัมมัง อภิปูชยามิ ตะมะหัง ธัมมัง สิระสา นะมามิ โย โส สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสา ตะมะหัง สังฆัง อภิปูชยามิ ตะมะหัง สังฆัง สิระสา นะมามิ พุทโธ สุสุทโธ กะรุณามะหันนะโว โย จันทะสุทธาภะละญาณโลจะโน โลกัสสะ ปาปูปะกิเลสะฆาตะโก วันทามิ พุทธัง อะหะมาทะเลนะตัง ธัมโม ปะทีโป วิยะตัสสะ สัตถุโน
โย มัคคะปากา
มะตะเภทะภินนะโก โลกุตตะโร โย จะ ตะทัตถะทีปะโน วันทามิ ธัมมัง อะหะมาทะเลนะตัง สังโฆ สุขิตาภยติเขตสัญญิโต โย ทิฏฐสันโต สุคะตานุโพธโก โลลัปปะหีโน อะริโย สุเมธโส วันทามิ สังฆัง อะหะมาทะเลนะตัง อิเจวะเมกันตะภิปูชะเนยยะกัง วัตถุตตะยัง วันทะยะตาภิสังขะตัง ปุญญัง มะยายัง มะมะ สัพพุปัททวา มา โหนตุ เว ตัสสะ ปะภาวะสิทธิยา อิธะ ตะถาคะโต โลเก อุปปันโน อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ธัมโม จะ เทสิโต นิยยานิโก อุปะสะมิโก ปะรินิพพานิโก สัมโพธคามี สุคะตะปะเวทิโต
มะยันตัง
ธัมมัง สุตวา เอวัง ชานามา ชาติปิ ทุกขา ชราปิ ทุกขา มะระณัมปิ ทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขะโทมนัสสุปายาสาปิ ทุกขา อัปปิเยหิ สัมปโยโค ทุกโข ปิเยหิ วิปปโยโค ทุกโข ยัมปิจังนลภติตัมปิทุกขัง สังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาไสยาติทังรูปูปาทานขันโท เวทโนปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาโนปาทานขันโท เยสังปริญญายาธารมาโนโสภควา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจัปนัสสะภควโตสาว
เกสุ
อนุสาสนีพหุลาปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยังโอตินามหาชาติยาชรามรเนนาโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิทุโคตินาทุกขปเรตา
อเปวนามิมัสส
เกวลสาทุกขคันทัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติ
จิราปรินิพุตัมปิตังภควันตังอุทิสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง สัทธาอาการสมาอนาคาริยังปปจิตาตัสมิงภควติพรหมจริยังจรามะภิกขุนังสิกขาสาชีวสมาปันนาตังโนพรหมจริยังอิมัสสเก
วลสาทุกขคันทัสสะอันตกิริยายาสังวัตตุติ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันทะเล เทลาจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุกิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันดสัมภวา สังเสตชาตาอัตโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัตตราชปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควาอัฏฐายาจาหิตายาจาอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน Vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite.
Pasannā
hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ. Evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā.